ช่วงเวลาที่ดีที่เราได้ออกเดินทางรอยยิ้มอ่อนหวาน
เตียงนอนพกพาที่เอาไปได้ทุกที่หรือเรียกว่า cot นะครับ ตอนแรกก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าอะไร cot หรือว่าเขาเรียกทับศัพท์แบบ tarp แบบ flysheet กันนะครับเนาะก็เลยไปเปิดดูนะครับ ก็ปรากฏว่าเป็นเตียงพกพานะครับ ตัวนี้ได้มาในราคา หนึ่งพัน บาทแค่นั้นเองนะครับผมก็ถือว่าเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับ ในการนอนเต็นท์นะครับผมแล้วก็สามารถพกไปได้ทุกที่นะครับ ตัวนี้น้ำหนักประมาณ สาม กิโลกรัมนะครับผม อ่ะทีนี้เรามาดูนะครับว่ามันประกอบอะไรบ้างแน่นอนละมีกระเป๋านะครับผม แล้วก็ เป็นผ้าออกฟอร์ดนะครับผมออกฟอร์ด เก้าร้อย ดีนะครับ เป็นใยสังเคราะห์นะครับ แล้วก็รับน้ำหนักได้ค่อนข้างดีเลยเขาบอกมาเนาะยี่ห้ออะไรเพื่อนๆก็สะกดเอาเองนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบอย่างอื่นบ้างนะครับ ก็จะเป็น เสาอลูมิเนียมนะครับ โครงอลูมิเนียมนะครับผม ก็ขนาดก็ใกล้เคียงกับเสา tarp นั่นแหละครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูชิ้นอื่นนะครับ ตรงนี้จะเป็นขานะครับ ตัวนี้จะเป็นขา เป็นอลูมิเนียมอโนไดหรือเปล่าเนาะ ได้มาประมาณ หกเจ็ด ชุดนะครับผม เดี๋ยวเรามาประกอบกันเลย อ่า ตัวนี้ตัวโครงนะครับ ก็ลักษณะเหมือนคันเบ็ดนะครับ นี่ตัวไส้กลางเป็นสปริงยืดนะครับ ก็ดึงออกมาได้สองท่อนนะครับ ทีนี้เราก็จะมา ทำการแย่เข้าไปในตัวผ้า เราต้องมาทำการแหย่เข้าไปในตัวผ้านะครับ ซึ่งตัวผ้าเนี่ย มีรูเฉพาะด้านบนนะครับผม เพื่อนๆต้องสอดจากด้านบนนะครับ สอดให้ทะลุไปเลยนะครับ ชึบชึบ อ่ามันไม่ได้เป็นรูเดียวแบบรูยาวนะครับเพื่อนๆ มันมีเว้าๆด้วยนะครับสำหรับใส่ขานะครับ อ่าอีตรงส่วนเนี้ยมันจะมีขาตั้งเตี้ยแล้วก็ขาตั้งสูงนะครับ เราเลือกมาเป็นขาตั้งเตี้ยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้นะครับ เป็นขาตั้งเตี้ยนะครับผม ก็เป็นอลูมิเนียมนั่นแหละ ก็ข้างตรงกลางก็เป็นยางยืดนะครับ เขาบอกว่าเป็นอลูมิเนียม เจ็ดศูนย์เจ็ดห้า นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาประกอบกันนะครับ มันก็จะมีตรงเว้านะครับ ตรงเว้าที่ผ้าใบนะครับ แล้วก็ ตรงขาเนี่ยก็จะมีเว้าเหมือนกันนะครับ เอ่อ ตรงนี้ก็จะออกแรงเยอะหน่อยนะครับ เนื่องจากเป็นของใหม่หรือเปล่านะครับ แต่ว่ามันก็ดีนะ ถ้าออกแรงเยอะแสดงว่าผ้ามันจะตึงนะครับผม เดี๋ยวเราประกอบกันรัวๆเลย อ่า เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวก็จะได้ประมาณนี้นะครับ มีความตึงพอสมควรนะครับ แล้วก็นี่นั่งรับน้ำหนักได้ดีเลยนะครับผม โอเค ความสูงนะครับ ความสูงจากพื้นก็ประมาณ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด เซนได้นะครับ เนี่ยครับ น้ำหนักรวมก็ สามกิโลนะครับ นี่เดี๋ยวเรามานอนดูนะครับ เอ พอนอนแล้วรู้สึกว่าตรงขามันจะหย่อนๆหน่อยนะครับ ตรงหัวตรงขาก็จะหย่อนๆหน่อย เออ ก็ไม่เป็นไรครับ เออ ก็ฝึกนอนไปนะครับโอเค เดี๋ยวเราเข้าไปใส่ในเต็นท์ดู ตอนนี้เรากางเต็นท์สามเหลี่ยมนะครับ ก็เอาเข้ามาข้างในนะครับผม ตัวขอบตัวนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถกางข้างในเต็นท์ก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องกางข้างนอกแล้วยกมานะครับผม โอเคนะครับ เมื่อจัดทรงเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ความยาวของตัวเตียงเนี่ยก็คือประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับ ซึ่งเต็นท์มาตรฐานก็จะประมาณ สองร้อย สองร้อยสิบ อะไรประมาณนี้นะครับ กว้างก็ หกสิบห้า เซนนะครับ อ่า ทีนี้เรามาดูข้างนอกนะครับ ก็จะมีพื้นที่สำหรับวางสัมภาระพอสมควรเลยนะครับผม เต็นท์ตัวนี้ไม่มีพื้นนะครับ ดังนั้นนะครับ ลมก็จะพัดผ่านข้างล่างนะครับ ก็จะเป็นการระบายลมระบายอากาศที่ดีมากเลยนะครับผมโอเค โอเคนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับในราคาพันเดียวนะครับผม โอเคนะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ ช่างเปิ้ลจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใน description นะครับผม คลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ด้วยนะครับผม ขอให้นอนอย่างมีความสุขครับ ขอบคุณครับผม